สวัสดีครับพ้อกับวิถีคนไกลบ้านคือเก่าครับพี่น้องใบบ่าวชัยภูมิคนบ่หล่อคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮามาเปลี่ยนโมซาบใหม่ครับผมพี่น้อง <laughs> มาป้าดอกไม้ครับผมมันที่เป็นดอกไม้เขาเอาไว้ประดับครับมื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งวิธีการตัดดอกไม้ครับผม ของทีมงานครับผมทีมงาน ของทีมงานว่าเขาตัดดอกไม้จั่งใดเขาวิธีการแพ็กกันหยังจั่งใดครับเฮาสิมาอัปเดตการ ใช้ชีวิตครับให้เบิ่งครับผม ครับนี่ก็นี่ครับผม มาเบิ่งครับผมทีมงานครับผมแรงงาน ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับนี่แหละครับผมทีมงานครับเอ่ออยู่จังหวัดใดเนาะครับผม
อยู่ตากครับผม
ครับผมนี่แหละครับผมมาพ้อกับวิธีการทำงานครับในแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ นี่ก็เป็นครับนี่มันเป็น นะครับมันมันได้เป็นดอกปัดไม้ประดับครับ เขาเอาไม้ไปแต่งแต่งก้านแต่งมัดแต่งดอกครับ นี่นะครับวิธีการตัดเขาเอาเอาจั่งใดเนาะครับผม เขาเอายังไงครับเนี่ยโอ้คนตากพูดไทยนะผมไอ้วิถีคนไกลบ้านนี้บ่าวชัยภูมิก็บอกแต่ลาวเนาะ ครับนี่นะครับ วิธีการตัดโอ้นี่ครับเพิ่นตัดเอาประมาณเอาความสูงความยาวบ่ครับ
ครับ
นั่นนะอันนี้ครับ นี่นะครับ นี่แหละครับพี่น้องก็เรื่อยๆครับยังทำงานไปเรื่อยๆครับ
ตัดไปหน้าแล้วบ่ได้ตัดถอยหลัง
ครับนี่นะครับเพิ่นตัดไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ วิธีการครับวิธีการตัดได้มัด พอตัดได้มัดหนึ่งแล้วปุ๊บเพิ่นก็เอาไปตั้งเป็นกองเป็นกองไว้ครับ นี่แหละครับ นี่นะพี่น้องครับนี่ครับผู้ผู้หนึ่งอีกอีกอีกผู้หนึ่งเพิ่นก็กำลังตัดอยู่พุ่นครับ อีกผู้หนึ่ง ครับ นี่ครับ นี่อันนี้ก็อ้ายชายเพิ่นครับอ้ายชายหัวหน้าหัวหน้างาน ผมก็หัวแต่มาได้สองสามมื้อนี่แหละครับ แต่จะอยู่ได้โดนบ่โดนบ่รู้คือกัน <laughs> เบิ่งก่อนพี่น้อง นี่แหละครับอยู่ไปเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ครับอยู่กันแบบพี่แบบน้องครับ พี่น้องครับ อยู่กัน อยู่กันแบบสบายสบายครับ อยู่กิน
กำลังแล้ว
ครับ นี่ครับอ้ายชายเพิ่นก็ฟังเพลงนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ
คิดฮอดบ้านเด้ดิ
ครับ นี่นะครับ วิธีคนไกลบ้านเนาะครับ ผมได้จั่งใดก็ ฝากอัน กด sub กดแชร์กดซับ Subscribe ให้กับอันช่องน้อยๆของแรงงานไทยในอิสราเอลนั่นนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามหาเวลาว่างมาอัปเดตการใช้ชีวิตการอยู่การกินการทำงานของแรงงานไทยให้พี่น้องได้เบิ่งรับชมครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ขอตัวทำงานก่อนนะครับผมหัวหน้าเพิ่นสิว่า สวัสดีครับ